สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมปอนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin กับ Guillotine Cross นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงไกด์นะก็เป็นแนวทางการเล่น Guillotine Cross Katar นะครับคอนเทนต์ PVP นั่นเองนะฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ฝากร้านสปอนเซอร์ของเรานะครับ ร้านเติมเกมกุ๊กไก่การค้านะครับ ร้านเติมเกมบริการไวนะครับ ราคาถูกมีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รวมถึงแฟนเพจ เจ ได จี จี Easy นะครับ เป็นแฟนเพจสำหรับบริการรับฝากขาย ไอ ดี เกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเน้นเป็น Ragnarok Origin หน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะหาซื้อ ไอ ดี หรือว่าสนใจอยากจะเติมเกมก็สามารถดูลิงก์ผ่านทางใต้ description ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปของเรากันเลย เรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของ status กันก่อนเหมือนเดิมนะครับ status นะฮะ อ่ะแน่นอนอาจจะไม่ได้พูดเยอะแล้วนะครับ Strength Luck นะฮะ แล้วก็ Vit Int อ่าส่วนตัวผมพยายามที่จะลงให้แต้มคงเหลือหรือว่ามันให้มันให้ point มันเหลือแค่ศูนย์นะฮะ แล้วก็เหตุผลที่ผมอัพ Vit เนี่ย อ่าน้อยกว่า Int เป็นเพราะว่าตัว Int เนี่ยผมต้องการจะเอาให้มันไปเร่งในเรื่องของตัวไอ้นี่ครับ เรียกว่าการฟื้นฟู เอส พี ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เอาไว้ป้องกัน Dark Priest เนาะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ็ม เดฟ ที่เพิ่มขึ้นด้วย อ่า ก็เลยเลือกที่จะลง Int มากกว่า Vit นะครับ ประมาณนี้เลย เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่า Vit เนี่ยอาจจะไม่ได้ คือมันก็ช่วยนะครับในเรื่องของความถึก แต่ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยเยอะขนาดนั้น ก็เลยเน้นไปในเรื่องของ Int ซะมากกว่า เพราะว่าอ่าผมยังมองว่าซอมันยังเยอะ เยอะเยอะอยู่ดี ก็เลยแบบแอดอะคือหรือว่าสายมุดอะเราไม่ค่อยได้ฉะกันอยู่แล้ว ตัวที่เราจะต้องฉะบ่อยๆ ก็น่าจะเป็นพวกตัวที่เขาไม่สามารถมุดได้ ซึ่งตัวที่ไม่สามารถมุดได้ส่วนใหญ่จะเป็น Sorcerer ดังนั้นผมก็เลยเน้นไปในเรื่องของการลง Int มากกว่า Vit เท่านั้นเองนะครับ ส่วน stat ประมาณนี้ครับ อืม ประมาณนี้คร่าวๆเนาะ อ่า ที่นี่เลยประมาณนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill อุ๊ย เดี๋ยวก่อน ใครมาส่งอะไรตอน ตอนนี้วะเนี่ย ที่ผมจะอัดคลิปนี้เกือบจะตีหนึ่งแล้วนะ อ่ะ โอเคครับ เรื่องของ skill นะครับ ก็ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะฮะ เราเล่นเหมือนกับตอน PVE เป๊ะเลย เพียงแต่ว่าตัวพิษเนี่ย ผมไม่ค่อยได้หยิบมาใช้งานในคอนเทนต์ PVP สักเท่าไหร่ ดังนั้น Enchant Poison นะครับ ผมจะลดลง อ่า ที่เหลือทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ลด Enchant Poison ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมจะไปลงตัว Poison React แทนนะครับ ให้มันมีตัว Poison Resist กับตัวเอ่อ Natural Resist มากขึ้นอีกนิดนึงก็ยังดีนะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวนี้คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเดี๋ยวนี้คือมันจะมีคนใช้พิษอยู่หรือเปล่า แล้วก็ถ้า Neutral เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแล้ว อาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์เยอะขนาดนั้น แต่เพียงแต่ว่าอย่างน้อยๆให้มันรู้สึกว่าเรามี resist เออ มัน มัน มันดีกว่าไม่มี ก็เป็น feel ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยอัพตัว Poison React ไปนะครับ ส่วนตอนไอ PVP Katar อัพเหมือน PVE เป๊ะนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกัน ดังนั้นก็ประมาณนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเวลาเรา setting skill auto นะ อืม อ่ะ อันเนี้ยผมจะใส่เข้ามาเพิ่มขึ้นแทนนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะกดมือจริงๆนะฮะ ตัวฮารูเนี่ย หรือว่าตัวแปลงร่างเนี่ย เอาออกไปเลยก็ได้นะครับ อืม คือหลังจากที่มันปรับมาเนี่ย ผมจะบอกว่ามันเล่นค่อนข้างง่าย อืม เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ในคอนเทนต์ PVP เนาะ อ่า ตัว skill อธิบายไปในคอนเทนต์ PVE ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ดังนั้นอาจจะไม่ได้อธิบายเยอะมาก อ่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ item set อืม เอาใส่สิลูก ถอดออกมาทำไมล่ะ อ่ะ item set นะครับ แน่นอนครับ ตัวอาวุธเป็น Renderer Wow นะครับ Grave Renderer Wow ส่วนตัวนี้ผมเชียร์เป็น Valkyrie นะฮะ แล้วก็ชุดเซตนะครับ ยังคงเป็นชุดเซตทีเด็ดนะครับ Rangrid of Fortitude นะครับ เน้นในเรื่องของความถึก ถ้าเราไม่ถึก เวลาเข้าไปตีตาย อ่า ไม่ได้ไม่ทันได้ตีก็คือน่าจะตายก่อน น่าจะเป็น feel ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยเน้นไปในเรื่องของความถึกใช้ Rangrid ไปเลย ส่วนตัวนี้แน่นอนครับ เราจะไม่ใช้ Chaos เหมือนในคอนเทนต์ PVE ละ ถ้าเกิดใครที่บอกว่า เฮ้ย ผม Chaos แรงกว่า อันนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าค่า PVP เนี่ย อ่า เราต้องการในเรื่องของ P damage นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตีคนอื่นแรงนะครับ P damage ยิ่งมากก็ยิ่งดี ดังนั้นเน้นไปในเรื่องของการใช้ประดับใหม่ตัว Silver Glory เนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีประดับใหม่ก็ยังคงมองว่าใช้เป็น Chaos น่าจะดีที่สุดอยู่เหมือนเดิมนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของกาชานะครับ มาดูที่ส่วนหัวก่อน ส่วนหัวเนี่ยจะเชียร์เป็นตัว Polar Bear Polar หรือ Polar วะ อยู่ไหนวะเนี่ย หาแล้วกัน search เอาหน่อย อ่ะ อันเนี้ยผมมองว่าตัวเนี้ยน่าจะยังตอบโจทย์กับการใช้งานในคอนเทนต์ PVP ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันมีเด้งเลือดด้วย แล้วก็มีพวก Reduct มีโล่ด้วย อันนี้ผมค่อนข้างชอบในคอนเทนต์ PVP นะครับ ถัดมาเนี่ยถ้าส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวผมเองนะครับ ตัวผมเองจะใช้เป็นตัวหน้าตัว Match Monocle เหมือนตอนสาย PVE นะฮะ เพื่อเอาในเรื่องของการ Burst แล้วก็ Boost Damage อ่า อย่างที่บอกเนาะ คือตัวของตัวละครของเรานะครับ หรือว่าอาชีพเราเนี่ย มันมีการปล่อย skill ทั้งซิงเกิลแล้วก็ group target ดังนั้นอ่ามันจะได้ skill damage เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นผมเลยมองว่าถ้าเกิดว่าตัวละครเราอยากจะ burst damage อยากจะ boost damage เพิ่มขึ้นเนี่ย ผมก็เลยเชียร์เป็นตัว Match Monocle เนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเน้นถึกจริงๆนะครับ ไปใช้เป็นตัว Hazelnut Lane อ่า ค่อนข้างดี อ่า เพราะว่าเราอัพ อ่า ทั้ง Int แล้วก็ Vit ไปในตัวด้วย อ่า แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะฮะ ถ้าใครที่ต้องการจะเลือก Int หรือ Vit นะครับ อ่า หรือว่าต้องการจะเลือกใช้ Hazelnut Lane อ่ะ ตัวค่า status ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไปเลือกอัพอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่า ให้มันมากที่สุดไปเลย ก็น่าจะตอบโจทย์กับการใช้งานมากกว่า แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้ตัว Hazelnut Lane ดังนั้นผมก็เลย อ่า ไม่ได้อัพ อ่า ไม่ได้อัพค่าใดค่าหนึ่งมากกว่า ก็เลยอัพแบบเป็น เป็น status แบบ อ่า อย่างเงี้ย เฉลี่ยกัน เออ ไม่ได้ดึงความสามารถของอันใดอันหนึงมา อ่าให้เต็มที่ แต่ถ้าจะเชียร์ก็เชียร์วิทเนาะเพราะว่าวิทมันค่อนข้างสูงอ่าค่อนข้างสูงกว่าค่า INT ตัว stat ของเราเนี่ยมันได้ตัววิทข้างหลังอะเยอะกว่า INT ก็เลยถ้าเกิดว่าใครจะเอาเอไอเฮเซลนัทเลยจริงๆเนี่ยก็ไปอัพวิทซะเออประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนปากนะครับ ปากผมจะใช้เป็นตัว Alpha Alpha Hard ปะ ถ้าจำชื่อไม่ผิด นี่นี่นี่อันนี้เอาไว้ combo คู่กับชุดโปรัสที่ผมใส่อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นถึกไปเลยอ่ะมีให้เลือกระหว่างถึกกับแรงอ่าถ้าจะเอาแรงก็ใช้เมเปิลโซลิทารีนะครับ แต่ผมเชียร์ตัวนกหวีดมากกว่านะอ่าเชียร์ตัวนี้มากกว่า นี่อ่าเน้นถึกอยู่ไหนวะ กูได้หาตาแตกละแป๊บนึงนะ เอ๊ะมันไม่น่าหายากนะ ป่านกหวีดอะ เดี๋ยวนะทุกคน เอ้ยนี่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 อ่าเอาไว้เน้นในเรื่องของความถึกนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันลองเลือกดูนะอ่าแต่ผมเชียร์นกหวีดมากกว่านะครับ เน้นถึกน่าจะดีกว่าเนาะแล้วก็ส่วนหลังนะครับ ผมใช้เป็นตัว อันนี้ นี่ ไอไอเซลนี่อ่าเน้นในเรื่องของความถึก แล้วก็ได้ skill damage รวมถึง เอ ที เค ด้วย เวลาเราปล่อยพวก skill support หรือ skill เคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับอ่าแต่ถ้าใครที่อยากจะมีดีกว่านั้นอ่ามีตัวดีที่สุดอ่าแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่แบบระดับสุลต่านนะอ่าเอาแบบดีที่สุดผมจะเชียร์เป็น Gingerbread นะครับหลังโลโนโปลีกิจกรรมล่าสุดที่ผ่านมาเนาะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาแบบสุลต่านก็ไอปีกไฟอะไรนั่นน่ะไอปีกทองอะไรนั่นน่ะอันนั้นทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีอยากจะลดหลั่นลงมาก็เป็นตัวของผมเนาะหรือว่าถ้าเราอยากจะมองในคอนเทนต์สายที่งบน้อยจริงๆนะครับก็เป็นหลังพลัม ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับเวลาเราโดนโจมตีก็ได้ reduct เยอะเยอะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนาะอ่าแล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟู เอช พี ด้วยอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะกับการใช้งานนะครับในคอนเทนต์สายฟรีนะครับไอ้หลังสายฟรีก็ประมาณนี้ละกันนะครับในเรื่องของกาชานะฮะมาต่อกันที่เรื่องของการ์ด อืมในเรื่องของการ์ดกันบ้างนะครับการ์ดเนี่ยก็เป็นเผ่าขนาดเหมือนเดิมนะครับ ฮะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหผม พี วี พี ผมใช้การ์ดขนาดใหญ่มาตลอดเหรอวะ ไอ้เชี่ยผมเพิ่งรู้นะโอเค โคตรสวยเลยสุดยอดเลยกูใช้การ์ดขนาดใหญ่ พี วี พี เอาโอเคไม่เป็นไรครับถือว่าได้แก้ในคลิปนี้นะฮะแล้วก็อ่ะ ส่วนการ์ดโล่นะครับกบแดงอ่ะสำหรับสายธรรมดาธรรมชาติทั่วไปอ่ะเสื้อผมใส่เป็นควีนเมดูอ่าเน้นกันสถานะไว้ก่อนถ้าไม่มีก็ลองใส่เป็นม้าน้ำก็ได้หรือว่าตัวคอนาตัสก็ได้นะครับอ่าอันนี้แน่นอนครับเป็นตัว วากาบอลอ่าแต่ถ้าอยากจะเอาแบบ ถึกขึ้นหน่อยก็ Eclipse ผมไม่ค่อยเชียร์นะครับ ผมไปเชียร์เป็นตัวบาโฟนะอ่าบาโฟ เจ อาร์ นะครับ อัพไออัพให้มัน สาม ดาวมันจะได้ตัว P กับ M Damage Reduct เยอะขึ้น เออ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีตัววากาบอลนะ อ่า ไปเน้นการง่ายๆเอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็รองเท้าผมใช้เป็นมูล กับจอเกราะตัว การ์ดกวาง อ่า ถ้าไม่มีก็ลองใช้เป็นอารามก็ได้ครับ อืม อารามก็ก็น่าจะตอบโจทย์อยู่ แล้วก็ประดับยังคงใช้เหมือนเดิมครับสามโอมา เอา Orc Archer ออกใส่เป็นโปลิงเหลือง เพื่อให้เราสามารถเข้าประชิดศัตรูได้มากขึ้น อ่า ประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็ส่วนหัวเนี่ย ออกอาร์ออกฮีโร่ ออกฮีโร่ปลอมกับตัวเดวิลรูชิ เอ่อกอบลิน ดอปเปอร์ เดวิล เฟนซี่ไนท์ครับ ประมาณนี้เนาะในเรื่องของการ์ด จบไปละ อ่ะ มาต่อกันที่เรื่องของเฟืองครับ เฟือง อ่า จะต่างกับ พี วี อี นะ บอกไว้ก่อน อ่า ตัว skill บนนะครับ Muscle Block ครับ เอาดีสุดจะเป็น Muscle Block ครับ Cover Load ครับ แล้วก็ Holy Light Shield ครับ อ่า เหตุผลที่ผมไม่เชียร์ Mana เร้งเนี่ย เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ประชิดตัวศัตรูตลอดเวลา อาจจะมีการใช้ตัว skill Radiant Cut เพื่อปาระยะไกลบ้าง ดังนั้น Mana เร้งเนี่ยจะถูกดึงประสิทธิภาพออกมาใช้ได้ ไม่ดีที่สุด อ่า ผมก็เลยเลือกที่จะตัดออกไปนะฮะ ดังนั้นผมจะเชียร์เป็น Muscle Block ครับ Cover Load แล้วก็ Holy Light อ่า ถ้าเกิดว่าอยากจะเอา The Best เนาะ อ่า แต่ถ้าอยากจะตีแรงขึ้น อ่า คุณอาจจะเลือก Muscle Block ออกไปเป็น Bloodthirst ก็ได้ แต่ยังไงผมก็เชียร์ Muscle Block อยู่ดีนะครับ ส่วน skill ด้านล่าง แน่นอนครับ อันที่ดีที่สุดสำหรับ skill Advanced ก็คือตัว Concealed Teeth นะครับ เพราะว่าต้องการเร่งในเรื่องของตัว Crit Damage นะครับ แล้วก็ อีก สอง skill ผมเชียร์แค่ Night Walk ครับ กับตัว Back Rush เท่านั้น อ่า อันอื่นตัดออกได้เลยนะครับ ตัว Poison Boost เนี่ย ทุกคนมองว่า เอ้ย P Damage ไอ เอ ที เค โบนัส มัน สี่ร้อยสี่สิบ มันเยอะนะ อ่า แต่จริงๆ มันเพิ่มแค่ตัว Enchant Poison นะครับ มันไม่ได้เพิ่มกับตัว Stat Pure กับเรียกว่าไม่ได้เพิ่ม status ของตัวละครหลักของเรา มันไปเพิ่มแค่ตัว skill Enchant Poison นะครับ ดังนั้นมันเลยไม่ตอบโจทย์กับการใช้งานสักเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ คือเฟืองอ่ะของผมอ่ะมันมันสุดแล้วนะครับ เพราะว่าผมเคยเป็นแอดมาก่อน อ่า บางอันเนี่ยผมไม่เคยรีทิ้ง ดังนั้นอันเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์แล้วก็ดีที่สุดสำหรับตัวอาชีพกิโยตินแล้วล่ะ เท่าที่ผมมองนะ อ่า ในเรื่องของเฟืองก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดู Nexus กันบ้าง Nexus ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ยังคงใช้เป็น Ignore P Def นะฮะ เพราะว่าตัวค่า พี วี พี ของผมมันค่อนข้างสูง ดังนั้นผมยังคงเล่นเป็นตัว Ignore P Def เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากที่สุด ส่วนอันนี้อย่างที่ผมบอก Deduct เนี่ยเปลี่ยนเป็น Induct ซะ เป็น skill หมู่นะครับ อ่า น่าจะแรงกว่า อันนี้ก็เป็น พี วี พี Backward นะครับ ส่วน skill Talent Phantom Menace ครับ Rolling Cutter Cross Parry แล้วก็ Quick Evade เท่านั้นนะฮะสอง skill นี้ช่างมันไม่ต้องสนใจ อีกอันนึงคงเป็น Ruthless นะฮะ ตัว Nexus อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ Nexus ขนนก Strength ครับ ทูต ที่เหลือดำดำขาวๆเนาะแล้วก็แดงๆขาวๆจบประมาณนี้เลยสั้นๆได้ใจความอ่า Medal ก็ไปเน้นสองค่าของสองค่าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่า reduct อันนี้ก็จะเป็นตัว P damage เนาะ กับตัว พี พี damage PVP reduct อ่ะไปเน้นสองค่านี้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับ Medal สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่นหรือว่าเซิร์ฟใหม่ๆก็จะประมาณนี้ครับอ่ะสัตว์คีนะครับ อันนี้อะไรก็ได้มีอะไรก็ใช้อ่าพยายามเน้นในเรื่องของพวกค่าวิทย์กับพวกเนี้ยอ่าถ้ามีพวกเนี้ยถ้ามีไอตัว หุ่นไล่กาหรือว่าไอมังกรฟ้าได้จะดีมากอืมส่วนที่เหลือก็ลองเลือกดูนะครับถ้าเอาดีแบบลองลงมาก็ลองใช้เป็นตัวหอยม่วงดูนะฮะอ่าแล้วก็ตัว skill ของสัตว์ขี่อาชีพ PVP ครับแน่นอนครับ PVP แน่นอนเนาะอันนี้จะเป็น max ward เปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นขนาดกลางจบ อืมสัตว์ขี่ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะไปต่อในเรื่องของอ่าสัตว์เลี้ยงนิดหน่อยละกันจริงๆก็ไม่ต้องพูดเยอะหรอกสัตว์เลี้ยงผมเชียร์เป็นฮุกดำฮุกดำฮุกขาวคู่กันแล้วก็กระต่ายอ่าถ้าเกิดว่าใครที่มีงบหรือว่าร่ำรวยเงินทองหน่อยก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมาใช้เลยแต่พยายามให้มันอยู่ tier ห้าขึ้นไปน่าจะตอบโจทย์กับการใช้งานนะฮะซีจิล อันนี้ไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ Shadow Phantom ครับ ผมใช้ Impale ดี วาย Floating แล้วก็ลดเลือดเอาไว้เร่งเอาไว้เร่งในเรื่องของ damage อ่า boost damage ให้มันมากขึ้นแล้วก็ Frozen World เนาะใครไม่มี Impale นะครับอันเนี้ยทุกคนหาได้อยู่แล้วเนาะมันฟรีนะครับมันหาได้จากกิจกรรมต่างๆที่เราเล่นค่อยๆทำและค่อยๆสะสมนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มี Impale นะครับอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมจะเชียร์นะครับ ลองลองลองดูได้นะครับโซมาร์กก็น่าใช้งานเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าใครอยากเน้นถึกไปใช้เคอเรประมาณนี้ครับ อืม rune จบสั้นๆอ่าถือว่าเป็นคลิป PVP เนี่ยมันค่อนข้างจะเร็วเนาะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นน่ะผมอธิบายพวก skill ต่างๆไปค่อนข้างเยอะละอ่าทีนี้เรามาต่อกันที่ Nebula Path ครับ Nebula Path นี่ เห็นไหม อันนี้อัพตามได้ผมไม่อัพปืนแล้วนะเพราะว่าปืนเจอไม่ค่อยบ่อยแล้วครับอ่าก็ประมาณนี้ครับส่วนตัวนี้ Shadow Phantom อธิบายไปตอน พี วี อี แล้วนะครับเพราะว่าผมลงไกด์ พี วี อี ก่อนถ้าใครที่ฟังจนครบนะครับก็ถ้าไม่เข้าใจอย่างที่ผมบอกสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมผ่านทางใต้คลิปก็ได้นะครับหรือว่าทักส่วนตัวผ่านแฟนเพจหรือว่าเฟซส่วนตัวมาได้นะครับอ่าถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะรีบตอบเนาะก็ประมาณนี้ครับ ไนติงเกลครับ สองไซโคลน สองกอรี่ นะฮะเน้นแบบ P damage ตรงๆไปเลยไม่ต้องมาหวังพึ่งดวงจากตัวไอ้ ไอ้ skill ชุดสี่ชุดมีโอกาสติดเนี่ยไม่ต้องไปสน skill โอกาสติดเอาแบบติดชัวร์ๆอ่าติดชัวร์ๆเอา P damage ไปเลยตรงๆเบิ่มๆนะฮะส่วน skill ตัวนี้ ไทพิลล่าครับ อ่ายังคงเชียร์เป็นไทพิลล่าอยู่นะฮะแล้วก็ ไอตัว Rare Affix ก็ยังไม่คงผมก็ยังไม่ได้ปลดนะครับ ถ้าปลดแล้วก็ น่าจะให้คำตอบได้บ้างนะฮะ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นตัว penetration น่าจะดีที่สุดครับ อืม น่าจะดีที่สุดตัว penetration นะครับ ประมาณนี้ครับ Nightingale กับตัว Nebula อ่ะ เรามาต่อกันที่ Enchant Enchant แน่นอนครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ตกลงผมต้องใช้ Sharp หรือต้องใช้ Melee ผมเชียร์ Sharp นะครับ เพราะว่าเราอ่ะหากกรณีที่คุณมีประดับใหม่นะครับ มี Silver Glory ค่า P damage ของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะ อ่าณตอนที่เรากด buff แบบ full full steam นะ อ่า เราจะมี P damage ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นผมจะเลือกใช้ Sharp มากกว่าใช้ Melee อ่า จากเท่าที่เคย test มาเนี่ย Sharp จะแรงกว่า Melee นะครับ ดังนั้นผมก็ ก็เลยมองว่าใช้ Sharp ไปเนี่ยน่าจะดีที่สุดเนาะ อันนี้จะเป็น PVP เนาะ แล้วก็ Strength Strength นะครับ อันนี้เป็นตัวเชียร์เป็นตัวพวก M Def กับ P Def เนี่ยดีกว่าค่า Vit นะ อ่า ลองเลือกดูนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ combo กับ Hazelnut Rain อาจจะใช้เป็น Vit ก็ได้นะครับ ลองลองเลือกดูนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ ลองเลือกดูเช่นเดียวกัน Vit M Def P Def ได้หมดนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็น Shining กับ Vit นะครับ ผมจะเชียร์เป็น Shining กับ Vit เนาะ เออ เน้นไปในเรื่องของความถึก แต่ถ้าเกิดว่าใคร luck น้อย อ่า ยังไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ อ่า อยากจะดันแบบใช้ combo คู่กับลดเลือด ก็ไปอัดเป็น luck ก็ได้ อ่า ส่วนอันนี้จะเป็น Sharp เอ ที เค เปอร์เซ็นต์อันนี้ผมจะใช้เป็น luck นะครับ อ่า ผมน่าจะยังไม่ได้แก้ โอเค อ่า ผมน่าจะยังไม่ได้แก้ เดี๋ยวน่าจะแก้เป็น Vit ทีหลังนะฮะ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Blessing ครับ luck กับ Vit ได้หมดลองเลือกดูนะครับ หาอะไรได้ก็ใช้ไปก่อน ส่วนนี้เป็น Stone Skin ผมจะใช้เป็น Strength ถ้าหาได้จะใช้เป็น Strength นะครับ อ่า แล้วก็ Sharp เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ Sharp เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ PVP ครับ อันนี้ควรเน้นเป็น Strength นะครับ stat pure กับตัว พี เอ ที เค ที่เป็นหน่วย stat pure จะแรงกว่า พี เอ ที เค นะ อ่า ผมเคย test มานะครับ ระหว่างไอ้เดวิลลูชิกับแคมป์อ่ะ เออ ผมเคย test มาประมาณนั้น เนาะ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว PVP Strength Strength อืม เรื่องของออฟแมวก็จะประมาณนี้ นะครับ สั้นๆ ได้ใจความ นี่เลย มาต่อกันที่โซฟอร์ส ใช้แบบนี้เลยจ้ะ นี่ ผมใช้แบบนี้ อ่า ตัวไอ้ Golden เนี่ย ขั้นมันไม่ได้สูงมาก แต่ผมมองว่ามันก็ยังได้ในเรื่องของ P damage bonus แล้วก็ skill damage ที่ค่อนข้างเยอะอยู่ ผมก็เลยยังคงหยิบ Golden มาใช้งาน เนาะ ส่วนตัวธาตุน้ำ ธาตุดิน อ่ะ ก็หยิบธาตุลมกับหยิบธาตุไฟเนี่ย ที่มันเลเวลเยอะมาใส่นะครับ เพื่อเอาในเรื่องของนี่ พี ดี เค เห็นไหม P damage พี ดี เค เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับ อืม ในเรื่องของ Soul Forge เนาะ แล้วก็ deck card สีฟ้า Minor Protect ครับ Minor Protection เอา Fortify ส่วนสีม่วง ผมก็ใช้เป็น Major Protect เอา Fortify นะครับ แล้วก็ Counter Attack ตันแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ เพราะว่าเวลาเราใช้พวก คอนเทนต์ PVP เนี่ย เวลาเราเจอ เวลาเราทำการลงคอนเทนต์ PVP เนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอ Dark Priest แล้วก็ เอส พี ค่อนข้างที่จะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเนี่ย มันจะทำให้ Fortify เราเด้งขึ้นตลอดเวลา แปลว่าเราจะถึกขึ้นตลอดเวลาครับ อ่า ในระยะเวลา สิบ วินะ มันจะมี cooldown ด้วย อ่า แต่ถ้าเกิดว่า cooldown มัน reset เลือด อ่า เอส พี เราต่ำกว่า ห้าสิบ มันก็จะเด้งตลอดครับ อ่า ดังนั้นตัว Counter Attack เนี่ยผมมองว่าเป็นเซตที่ดีมากๆกับการเล่นคอนเทนต์ PVP นะครับ ในเรื่องของ deck card อืม คิดว่าไม่รู้ว่านานหรือเปล่านะ ตั้งแต่พูดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ อธิบายอย่างรวดเร็วแล้วก็รวบรัดมากกว่าคอนเทนต์ พี วี อี นะครับ อืม เพราะว่าคอนเทนต์ พี วี อี มันอาจจะต้องอธิบายเยอะหน่อย เพราะว่าแบบเออเรื่อง skill มันปรับใหม่หมด ผมมานั่งอธิบายเรื่อง skill ด้วยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ค่อยได้อธิบายสักเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ไม่งงกันนะครับ ว่าเหตุผลที่ผมให้เลือกอ่าชิ้นนั้นชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีคำถามก็ฝากคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะไป test แล้วก็ guideline ให้คร่าวๆสำหรับคนที่อยากจะเล่นกาตาสาย PVP นะครับอ่าว่าเทคนิคการเล่นเทคนิคการเข้าเทคนิคการออกแบบคร่าวๆอ่าเพราะว่าอาชีพเนี้ยมันจะไม่ใช่อาชีพที่คุณสามารถแบบฉะตรงๆเหมือนอย่างอย่างชูร่าได้นะชูร่าเนี่ยคือเวลาเราเตะต่อยเนี่ยคือมันมีพวก skill ต้านสถานะตอน ulti แล้วมันอยู่ค่อนข้างยาวกว่ากิโยตินอ่ะกิโยตินเนี่ยไอ้ล้างสถานะมันอยู่แค่สามวิ แต่ตัวชูร่าน่ะมันอยู่ระยะเวลาตลอดที่เรากด ulti ไอ้สาย combo อะนะอ่าดังนั้นวิธีการเล่นกิโยตินอ่ากับตัวชูร่าหรือว่าอาชีพที่ตีใกล้อาชีพอื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับอ่ากิโยตินเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องหาจังหวะเข้าและหาจังหวะออกให้ดีไม่งั้นเราตายง่ายนะอันนี้ขอย้ำเตือนไปนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับมาแล้วก็มาเริ่มกันที่ตัว setting skill auto ก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ skill auto เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะตัวฮารูเนี่ยที่ผมต้องการใช้ที่ผมต้องการแบบเรียกว่าใส่ auto ไว้นะครับเพราะว่า มันเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายด้วยนะซะส่วนใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเอาที่ผมแนะนำที่สุดคือพวกฮารู นะครับหรือว่าตัวแปลงร่างเนี่ยแนะนำนะครับกดมืออ่าเราจะได้เล็ง target ถูกเพราะว่าอย่างเช่นตัว Phantom Spree นะครับทุกคนอย่างที่ผมอธิบายไปตอนคอนเทนต์ พี วี อี เนี่ยมันจะมีตัว Phantom Clone Mark ให้กับเป้าหมายด้วยก็คือมันจะทำให้เป้าหมายเรามีแบบโดน แรงขึ้น อ่าแล้วก็มีการระเบิด hit damage สุดท้ายไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายนั้นๆด้วยอ่าดังนั้นลองเลือกดูมันจะได้สามารถแบบ มันมันจะได้สามารถเลือกได้ครับว่าเราต้องการจะ burst damage กับคนไหนได้มากที่สุดอ่าก็เป็น feel ประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าวิธีการเล่นแบบสบายๆก็คือพยายาม อี ดี พี นะครับแล้วก็ hiding อ่าเก็บ stack ก่อนวิธีการเล่นนะครับถ้าเรามากันเป็นทีมหรือว่าเราอยู่ใน content หมู่เนี่ยเราจะมีระยะเวลาในการเก็บ stack ค่อนข้างง่ายอ่า hiding อ่าถ้า hiding จะหมด stack จะไม่ครบเจ็ดสิบ backslide ครับ เราจะได้ hiding ต่อ อ่าเราจะได้สถานะของ hiding หรือว่าสถานะของ stealth ต่ออีกสิบวินาทีหลังจากที่ stack เราครบเจ็ดสิบวิแล้วนะครับ combo คู่กับตัว Nebula level ร้อยเนาะให้เราทำการพุ่ง เราซัดเลยแป๊บเดียวคุณจะได้ ulti มาเห็นปะ เนี่ย แป๊บเดียวเลยคุณจะได้ตัว ulti มาละ คือคุณแค่ hiding แล้วก็เก็บ stack ดุกดิกดุกดิกดุกดิกให้ครบเจ็ดสิบอ่าหลังจากนั้นเราก็วิ่งเข้าไปซัดอ่าแล้วก็ปล่อย ulti ปอแปะปอแปะปอแปะตีไปเรื่อยๆ ทำ damage ไปเรื่อยถ้าเราไม่ไหวปุ๊บ อ่ะกด cross parry ครับ อ่าไม่ไหวกด cross parry แล้วก็ burst ต่อเนื่องครับเพราะว่า cross parry เนี่ยมันจะทำให้ตัวละครของเรานะครับอย่าลืมนะ cross parry นะครับมันจะต้านสถานะสามวินาทีด้วยดังนั้นเวลาเราเข้าไปซัดศัตรูนะครับ อ่าพุ่งเข้ามาแล้วซัดปอแปะปอแปะปอแปะเสร็จปุ๊บเราติดสถานะกด cross parry burst ต่อเนื่องก่อนถ้าเรา burst เขาตาย จบ ก็ไปหาเป้าหมายถัดไปแต่ถ้า burst ไม่ตายแล้วเขามี Dark Priest เรายืนสู้ไม่ไหวอ่ะกด cross parry เสร็จปุ๊บ นี่เลยทีเด็ด เห็นไหมไม่ใช้ mana นะครับอ่ะพุ่งออกมาครับ backslide แล้ววิ่งหนีครับไม่ต้องเข้า fight อ่าประมาณนี้นะวิธีการเล่นนะครับเก็บ stack hiding เก็บ stack ให้ครบเจ็ดสิบ อ่าวิ่งดุกดิกดุกดิกเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการพุ่งปุ๊บสับ โซเข้าไปโบ๊ะแบะโบ๊ะแบะโบ๊ะแบะเก็บ burst ulti อ่าสู้ไม่ไหว กด cross parry ถอยออกมา ไม่ต้องสู้ครับ หาจังหวะใหม่ หาจังหวะใหม่ถ้าไม่ไหวจริงๆเปลี่ยนเป้าหมายไม่ต้องฝืนยื้อ มันไม่เหมือน Shura Shura เนี่ยมันจะสามารถเตะต่อยสู้กับคนข้าม tier ได้แอดนะครับหรือว่ากิโยตินเนี่ยจะสู้ได้กับเฉพาะคนที่อยู่ tier ใกล้ๆกันหรือต่ำกว่าอ่าจะไม่สามารถสู้กับคนที่ tier ข้าม tier แบบไปเยอะได้อะอย่างสมมติตอนเนี้ยพลังผมล้านอ่าล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกใช่ไหมหนึ่งจุดหนึ่งหกผมอาจจะสู้ล้านสองได้บ้างบางคนแต่ถ้าเกิดว่าไปล้านสองสามหมื่นล้านสองห้าหมื่นอันเนี้ยไม่ไหวละอ่าอยู่ที่ไส้ในด้วยนะครับอยู่ที่ไส้ในด้วยสู้เนี่ยสู้ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าอ่าอาฆ่าฆ่าได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะสู้ได้นะถ้าในกรณีหนึ่งหนึ่งนะครับเราต้องเข้าใจ position ของอ่าอาชีพของเราก่อนนะครับว่าอาชีพของเราเนี่ย position ในการเล่นเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหน position การเล่นของเราคือหรอย ตุ๋ยไม่ใช่ยืนฉะตรงๆเหมือน Shura หรือว่าพวก Royal Guard ดังนั้น วิธีการเล่น นะครับของกิโยตินเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกอ่าแล้วก็แตกต่างไป จากอาชีพอื่นๆเนาะคือกิโยตินเนี่ยมันหงอยมานานเว้ย ปีกว่าๆที่คนไม่ได้จับกันอะมันเลยอาจจะเป็นอาชีพที่ทำให้ทุกคนมองว่า มันอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้จับได้สัมผัสกับมันอ่ะอาจจะสนุกกับตัวละครอาชีพนี้เนาะเพราะว่ามันใช้เทคนิคการเข้าการออกค่อนข้างเยอะนะครับอยากให้ทุกคนมาลองเล่นดูสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เคยเล่นเลยนะเออเป็นอาชีพที่ผมชอบที่สุดละแล้วก็มองว่าเป็นอาชีพที่เล่นแล้วสนุกที่สุดนะฮะแต่ว่าก็ หลังจากที่ปรับรีเมคมาผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งหรือไม่ได้โกงนะอยู่ในเกณฑ์ที่ balance กำลังดีเออไม่รู้เรียกว่าอวยอาชีพหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่ามันไม่ได้โกงจนเกินไปครับอืมก็เป็น feel ประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกมา เอ่ออธิบายได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในตัวละครของอาชีพกิโยตินมากขึ้นกับคอนเทนต์ PVP สาย Katar นะครับอืมโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันจนจบด้วยสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องบอกลากันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเหมือนเดิมนะครับไปละบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะรีบทำไกด์ของสายมีดให้อีกทีหนึ่งนะครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า